เป็นไงวะ เสียตรงไหนบ้างอ่ะ
เออผมว่ามัน แค่แค่เปลี่ยนอะไหล่นิดหน่อยว่ะเฮียแต่ ของเก่ายังใช้ได้
อ๋อ งั้นเหมือนเดิมนะ
มันจะดีเหรอเฮีย
อย่าคิดมากดิ มันไม่ใช่รถมึงด้วย อีกอย่างอ่ะ ลูกค้าเขาไม่รู้เรื่องเครื่องยนต์หรอกเขาเป็นผู้หญิง
งั้นก็เหมือนเดิมนะครับเฮีย
ฮัลโหลลูก ว่าไง อ๋อ ไปเที่ยวกับเพื่อนเหรอ อืม อย่ากลับดึกแล้วกัน
ทำไมมาช้าจังอ่ะ อ๋อ เมื่อกี้ขับรถออกมารถมันเป็นอะไรไม่รู้ เลยแวะไปซ่อมที่อู่หน้าปากซอยมา จริงดิอู่พ่อเราเองแหละ งั้นไปกันเถอะ ไป
ฮัลโหล
พ่อ พ่อช่วยหนูด้วย เพื่อนหนูเสียตอนนี้หนูอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้อ่ะ พ่อช่วยหนูหน่อยนะ หนูกลัวพ่อ